หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงแยกตัวจากหมู่ที่หนึ่งเมื่อเดือน กันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีเนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีครัวเรือนเจ็ดสิบหกครัวเรือนมีประชากร สองร้อยห้าสิบสองคน มีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือผู้ใหญ่สมบูรณ์อักษรผอม ผู้ใหญ่สมบูรณ์อักษรผอมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านต้นธงอยู่ สามสมัย สมัยที่สามท่านได้ลาออกเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ไฟแรงได้เข้ามา ทำหน้าที่ในการพัฒนาหมู่บ้าน แต่ท่านก็ยังคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือคอยเป็นที่ปรึกษา ให้กับหมู่บ้านมาตลอด การที่หมู่บ้านแยกตัวออกมาใหม่ๆนั้น ก็ต้อง พัฒนาตนเอง สร้างตนเองก็เหมือนกับสร้างครัวใหม่ เริ่มตั้งต้นมาจากศูนย์ แต่ด้วยความรักความสามัคคีความพร้อมของคนในหมู่บ้าน ด้วยเหตุว่าบ้านต้นธง มี สามตระกูลใหญ่ๆซึ่งมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านต้นธง ตระกูลแรกก็คือตระกูลของนายกล้องเรือนแก้ว ตระกูลที่สองตระกูลของนายเขียดอินปราบ ตระกูลที่สามตระกูลของนายไข่ดำทองหนู ทั้งสามตระกูล ได้พาลูกพาหลานพาญาติพี่น้อง มาตั้ง รกรากอยู่ใน บ้านต้นธง ปัจจุบัน ก็มีพี่น้องสามตระกูลนี้แหละเป็นส่วนใหญ่ จึงให้ต่อการปกครองและ ให้ต่อการที่จะพัฒนา
บ้านคนแรกของหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลชุมพล ซึ่ง ได้แยกตัวมาจากหมู่ที่หนึ่ง นะครับเมื่อ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ผมก้าวรับตำแหน่งเมื่อวันที่แปด กันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ แล้วก็การแยกหมู่บ้านนั้นนะครับก็คงจะเข้าใจกันนะครับว่าได้มาแต่เฉพาะพื้นที่และประชากร เจ็ดสิบหกครอบครัวเท่านั้นนะครับ กับผมและทีมงาน จึงได้บริหารจัดการ มาจน ได้ รับพ้น เป็น
ผู้ใหญ่สมบูรณ์อักษรผอง ท่านเป็นคน ที่รักหมู่บ้าน และเป็นนักพัฒนาคนหนึ่ง ร่วมกันพัฒนาจนประสบผลสำเร็จ เรามีกองทุนหมู่บ้านเรามีกลุ่มออมทรัพย์ซึ่ง มั่นคง มีคณะกรรมการที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ร่วมกันพัฒนา จนได้จัดตั้งเป็นสถาบันการเงินชุมชน เป็นสถาบันการเงินซึ่งทำพิธีเปิด เมื่อเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเรามีวิสัยทัศน์ ของหมู่บ้าน ว่า คน ต้องมีคุณธรรม นำการพัฒนา การเกษตรต้องก้าวหน้า ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตาม พระราชดำรัสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงได้ยึดหลัก พระราชดำรัสของ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ บ้านต้นธงที่ได้ชื่อว่าบ้านต้นธงเพราะมีต้นธงต้นใหญ่อายุประมาณสามร้อยปีกว่าๆอยู่กลางหมู่บ้าน อาณาเขตการติดต่อ ทิศตะวันออกจดถนนสายม่วงลูกดำควนปริง ซึ่งเป็นถนนสายแบ่งเขตของ อำเภอเมืองและอำเภอศรีนครินทร์ ทิศตะวันตกจุดหมู่ที่สาม ทิศเหนือจุดหมู่ที่หกทิศใต้จุดหมู่ที่หนึ่งของตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง การสัญจรไปมาสะดวก ถ้ามาทางถนนสายเอเชีย แวะที่แยก สี่แยกเอเชียพัทลุง ถ้ามาจากจากทางทิศเหนือ เลี้ยวขวา ถ้ามาจากทางทิศใต้เลี้ยวซ้าย แล้ว มายูเทิร์น เข้าทางบ้านม่วงลูกดำประมาณสาม สามกิโล ก็จะถึง หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงที่ทำการศาลาหมู่บ้าน บ้านต้นธงเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่พัฒนาก้าวไกล สิ่งที่ ผู้นำและชาวบ้านต้นธง หมู่สิบเอ็ด ภาคภูมิใจก็คือการทำงานของพี่น้องเรา อาชีพของพวกเรา เป็นอาชีพของการทำสวนยางจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็เลี้ยงสัตว์ค้าขายรับจ้างและเป็นราชการทำงานราชการก็มี ความภาคภูมิใจที่ ผู้นำหมู่สิบเอ็ด ภาคภูมิใจมาตลอดก็คือการพัฒนาหมู่บ้านจนเป็นหมู่บ้านชั้นแนวหน้าของตำบลชุมพล ของอำเภอศรีนครินทร์ บริหารกองทุนหมู่บ้านจนได้ หมู่บ้าน สาม เอ ได้ที่หนึ่งของอำเภอศรีนครินทร์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไปรับโล่รางวัลจาก พระท่าน นายกรัฐมนตรี ที่เมืองทองธานีในสมัยนั้น ได้รับ คัดเลือกให้เป็นที่สองของจังหวัดก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดในปีพศสองพัน สี่ร้อยสี่สิบหก พัฒนาหมู่บ้านพัฒนาผู้คนผู้นำ จนเป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจของคนในตำบลชุมพล หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงจึงได้พัฒนาขึ้นเป็นเครือข่าย ชุมพลสัมพันธ์ ที่ทำการอยู่ที่ทำการหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธง เป็นศูนย์ประสานงานภาคีองค์กรชุมชน ของตำบลชุมพล และได้จัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนระดับตำบลขึ้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงเช่นกัน ผู้นำของหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมาก เปิด สถาบันการเงินให้กับสมาชิกได้ใช้บริการ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พัฒนาการจังหวัด ท่านสุเมธบุญยกเป็นคนมาทำพิธีเปิด ในนามของผู้ว่าราชการจังหวัด
ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้
คนบ้านต้นธงยึดหลัก รัก สามัคคี และร่วมกันพัฒนา เพื่อความเจริญของหมู่บ้านและชุมชน
ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า
ขอบคุณทุกท่าน ถ้าคิดจะไปเยี่ยมเยียนหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธง ทางหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงยินดีต้อนรับทุกท่าน
ย้อนเรื่องทับถมถึงทนกอดคอ
ถ้าจะติดต่อผู้ประสานงานหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธง
อยากจะทำดีต่อ
ก็ที่ผู้ใหญ่ คนปัจจุบันก็คือผู้ใหญ่ถนอมสำแดง หรือจะติดต่อที่ นายช่วงเรืองแก้ว เบอร์โทรศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แปด หก ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจ
ต้องคนดีให้มีใจ
พวกเรา
เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี
คนบ้านต้นธง จะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านคิดจะมาเยี่ยมพวกเรา
ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดสงขลาผู้ใหญ่คนที่แล้วนะครับประมาณได้ดีมากนะครับช่วยพัฒนาหมู่บ้านในคราวหน้าโดยตัวผมด้วยก็ช่วยกันร่วมมือในการพัฒนาตรงนี้
อยากให้มีคนที่ทำดี
แล้วก็ การทำงานตรงนี้นะครับ
มากมาย
ก็ได้รับผลสำเร็จ
ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี
โดยที่ลืมเสียไม่ได้ก็จาก คณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านและผู้นำแกนนำในหมู่บ้านที่ให้ความ
กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษา
ผู้ใหญ่ถนอมสำแดง
ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า
เป็นผู้ใหญ่คนปัจจุบัน และเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านต้นธงและคนในตำบลชุมพล
โปรดช่วยรักษาคนดี
ตลอดถึงคนในอำเภอศรีนครินทร์ด้วย
เชิดชูคนที่ เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลา
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ
สวัสดีครับ
โปรดช่วยดูแล คนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครๆอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี